ต่อไปก็ ราศีสุดท้าย ราศีธนู ธนูเป็นอย่างไรบ้างธนูนี้ให้ดูพระศุกร์นะมีหรือยัง นี่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเล่นก็ยกมาเล่นแก้เมื่อยไปนะครับ พระศุกร์เหมือนกรกฎเลยพระศุกร์คือดาวแห่ง บุญภาวาสนาโชคลาภผล และพระศุกร์ก็ เป็นดาวภพอริด้วยนะ อริแปลว่าเครดิตแล้วกันนะความมีเครดิตนะครับภาระหนี้สินการเป็นที่ปรึกษาก็ได้ เมื่อพระศุกร์โคจรดี อยู่ในเรือนมรณะแล้วได้วรโคตตรีวรโคตในวันที่30 พฤษภา31 พฤษภานะครับ แล้วก็วันที่1 มิถุนา ศุกร์นวางก็ อยู่ที่ภพมรณะ นะ แล้วมีอังคารอยู่ตรงนี้เนี่ยอังคารเป็นดาววินาศมาอยู่มรณะ อันนี้ก็จะหมายถึงโรงพยาบาล สิ่งที่ หมดไปสิ้นเปลืองไป นะครับหรือเสื่อมสภาพไป อะไรที่เสื่อมสภาพไป หนี้สินใช้ไปแล้วดูก็ดูสัญญาหนี้สินนะครับ แล้วก็ เรือนมรณะ ราชาโชคถ้าหากใคร ได้ ทรัพย์สินมรดกมาก็ดูเลขที่ของทรัพย์สินมรดกที่ดินก็จะมีเลขที่ นะครับ บ้านเรือนรถราพาหนะก็จะมีตัวเลขกำกับ ก็ตัวนั้นแหละ หรือตรงนี้ก็จะหมายถึงกรมธรรม์ประกันภัยก็ได้นะครับ บัตรประกันสุขภาพก็ได้ นะ เป็นราชาโชค นะอันนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนู นะครับดูที่พระศุกร์ แต่ว่าอยู่ที่ภพมรณะ นะอยู่ที่ภพมรณะแล้วมีดาวอังคารคือดาวปุตตะและดาววินาศ มาเป็นนิจอยู่ตรงนี้ด้วย นะครับ อันนี้ก็อาจจะหมายถึง ค่าใช้จ่ายหรือความสิ้นเปลืองกับการดื่มการกินการฉลองก็ได้นะครับหรือ ค่าใช้จ่ายสิ้นเปลือง ไปกับคนรักใหม่ก็ได้ พิจารณาเอาตรงนี้ในช่วงวันที่1 มิถุนายนนี้ก็ เอาละไปทำบุญที่โรงพยาบาล ก็จงดูสลิปดูบัญชี ไปทำบุญที่วัดก็จงดูสลิปดูบัญชี ส่วนใหญ่คนอื่นก็จะชักชวนไป อันนี้เรียกว่าราชาโชค จะได้มาเองนะครับ จะได้มาเอง อันนั้นคือโชคลาภผลของคุณแหละ แต่ทีนี้ถ้าจะเสี่ยงโชคในวันอื่นๆ เช่น 2-6 เนี่ย ศุกร์จะเข้าสู่ราศี สิงห์ เป็นเรือนสุภะวัดวาอาราม มีเกตมีเสาเล็งกันอยู่เนี่ยนะ วัดวาอารามวัดเก่าก็ได้นะครับ หรือ เจ้านาย ก็ได้ ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้ ให้โชคลาภผลเนี่ย 2-6 นะ วันที่ 6-9 โคจรที่ราศีกัน ช่วงนี้ อาจจะใช้จ่ายไปเรื่องของการงาน หรือไม่ได้ตังค์แต่ว่าจะได้ของกู้ของยืมของเครดิต นะครับ อันนี้เรียกว่าสุขเป็นนิจในเรือนกัมมะ ดาวแห่งโชคลาภผลนะ แล้วก็วันที่9ถึง13มิถุนาอันนี้เกษตรเลยครับ9ถึง13นะ เป็นช่วงที่มีโชคลาภผลนะครับ จากสิ่งที่ว่ามา เพราะว่านวางศุกร์จะเข้ามาที่ ราศีตุล โชคลาภผล9ถึง13มิถุนา เอ๊ะแล้ววันที่16ล่ะ16นี่พระศุกร์เข้ามาที่เรือนวินาศ ที่เรือนวินาศนะครับ สิ่งเสียหายความสิ้นเปลืองนะหรือเงินทองที่ใช้หนี้ใช้สินเข้าไปก็ดูสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านั้น อันนี้คือดูพระศุกร์เดินในช่องนวาง ในแต่ละช่วงวัน อันนี้ทำให้แล้วนะครับ ส่วนที่ผิดก็เดี๋ยวไปแก้ส่งให้เพื่อเป็นไกด์ตลอดเดือนมิถุนายน เพราะมันเป็นเดือนที่ดี เป็นเดือนที่จะมีโชคลาภผล หลายๆคนหลายๆท่านก็จะลืมตาอ้าปากได้ นะครับ แต่ถ้าจะมามุ่งเรื่องของตัวเลขการเสี่ยงโชคของรัฐบาล แม่บางทีมันอั้น บางทีมันก็ พลิกแพลงนะครับ มันมีอย่างอื่นให้อีกเยอะนะ เพียงแต่ว่า เว็บก็ถูกไล่ปิดไปทีละเว็บทีละเว็บ หา